สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ชีวิตใต้อำนาจท็อปบูธถึงจุดที่ประชาชนต้องกวาดล้างลงคลองให้เรียบ ฉีดวัคซีนแต่คนทั้งแผ่นดินยังไร้วี่แวว ความปลอดภัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วกับแอสตราเซเนกาย่อมดีกว่าคนไทยที่ไม่ได้ฉีดอีกเป็นแถว ถ้าทุกคนเข้าถึงวัคซีนเหมือนกับพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีคงไม่ต้องมาวิตกขวัญผวาว่าติดโควิดใช่หรือไม่ ประชาชนเข้าถึงการรักษาและตรวจโควิดเป็นเรื่องยากในยุคที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บริหารการจะได้เตียงและห้อง ICU เป็นเรื่องที่ห่างไกลกับคนไทยเป็นอันมาก โอกาสที่ใครติดโควิดแล้วตาย ตัวเลขเริ่มสูงขึ้น ทุกคนต้องตาย ต้องเสียชีวิตตายเพราะผู้นำบริหารงานผิด มันถูกต้องแล้วหรือ ถ้ามีวัคซีนดีๆให้ฉีดเชื่อว่าโควิดคงไม่เป็นมหากาพย์แห่งเชื้อร้าย ทะยานขับเคลื่อนตัวติดกันรวดเร็ววันนี้ติดกันถึง 2,839 คน ใส่ท่อช่วยหายใจ 113 คน และสิ้นชีพวันนี้ไปอีก 8 ราย ต้องรอแล้วรอเล่า รออีกเมื่อไหร่ชาวบ้านเขาถึงจะได้วัคซีนกัน ไฟเซอร์สปุตนิกไฟว์ที่จะเข้ามาฉีดอีก 50 ล้านชีวิต มีสิทธิ์ได้ฉีดในปลายปีนี้ ก่อนถึงกำหนดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีขายฝันพร่ำบอกกับคนไทย ที่ตายถึง 8 ศพ 8 ชีวิตนั้นตัวเลขอาจขึ้นมาเป็นหลักสิบ และต่อไปเป็นหลักร้อยได้ เพราะมีผู้ได้รับเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีความรุนแรงนี้มากขึ้น และมากขึ้นเป็นอันดับ ผลงานหาวัคซีนดูจะล้มเหลวทำไมไม่รวดเร็วเหมือนซื้ออาวุธล่ะ คนไทยมาแตกกันสะบักสะบอมในเคสรักษานาคอมที่ได้โรงพยาบาล ทำไมคนไทยต้องมาแตกกันเป็นสองขั้วในการยกประเด็นนาคอมขึ้นมาห้ำหั่นกัน ความสามัคคีของคนไทยเราไม่มีเหลือแล้ว เผื่อแผ่ให้กันและกันแล้วหรือ ถามว่าความผิดตรงนี้เกิดจากใคร หากทุกคนฉีดวัคซีนกัน 100% เหมือนชาติอื่น การติดโควิดก็มีน้อย เตียงโรงพยาบาลก็มีเหลือเฟือ ห้อง ICU ก็มีพร้อม แต่เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถือดีคิดว่าคุมโควิดได้ จึงสั่งวัคซีนเข้ามาน้อย และมีเพียง2ยี่ห้อที่ไม่เข้าตาชาวโลกและคนไทย ฉีดแล้วลิ่มเลือดแข็งตัว ถ้ามีวัคซีนพร้อม ปัญหานาคอมก็ไม่เกิด ถ้าจะเล่นงานกันให้สุด ต้องเฉ่งพลเอกประยุทธ์ที่ทำให้ปัญหามันเกิดขึ้น คิดจะตัดช่องว่างทั้งที่ประเทศไทยพังอย่างไม่เป็นท่า ลือกันสนั่นเจ้าของระบอบประยุทธ์เพื่อประยุทธ์โดยประยุทธ์จะตีกรรเชียงชิ่งหนีเพื่อยุบสภา หวังว่าจะใช้งบประมาณ 4.5 หมื่นล้าน เป็นฐานสร้างผลงานในการรีเทิร์นให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กลับมา ทิ้งผลงานเหม็นฉึ่ง บานทะโร่ทั้งเศรษฐกิจโควิดชีวิตชาวบ้านตกต่ำ ไม่มีงานทำ ไร้เงินเลี้ยงครอบครัว คิดหรือว่าผลงานนี้ยังเป็นที่ประทับใจ ทำให้พลเอกประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐได้คืนกับทำเนียบ ชีวิตใต้อำนาจท็อปบูธมันถึงจุดที่ประชาชนต้องกวาดให้เรียบแล้ว ระบอบประยุทธ์ครบสูตรที่เขาเอียน น้องสาวธนพรโสมทองแดง สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ยกเหตุผลความล้มเหลวที่คลื่นเหียน ทำงานไร้ประสิทธิภาพ และโยนบาปให้คนอื่น รัฐมนตรีและสสไม่รับผิดชอบ ไม่รักษาระเบียบ แพร่โควิดไม่มีวินัย เอื้อประโยชน์ให้นายทุนผูกขาดจัดการซื้อวัคซีน จนประชาชนตายเป็นรายวัน พายเรือในอ่าง สักแต่ใช้อำนาจไม่มองความจริง ปล่อยการพนันสถานบันเทิงผิดกฎหมายมีการรับส่วย ไม่สามารถสื่อสารให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ และนำงบประมาณแผ่นดิน ที่ควรใช้เพื่อจัดการโรคระบาด ไปละลายซื้ออาวุธ กับการก่อสร้างในสิ่งที่ไม่จำเป็น พอกันได้แล้วนะรัฐบาลที่ไม่มีวุฒิภาวะ ทำทุกอย่างพัง ทั้งเช้าทั้งเย็น งานนี้โดนแล้ว ฟันธงรัฐบาลประยุทธ์ อยู่ไม่พ้นพฤษภาคมแน่ พ่วงประยุทธ์พ้นเก้าอี้ เชื่อ ปมล่าชื่อไล่อนุทิน จุดเกมยุบสภาเร็วขึ้น ขนาดหมอยังไม่ทนเลย กลุ่มไทยไม่ทนได้เปิดอภิปรายออนไลน์ โดยจตุพรเชื่อว่าการเข้าชื่อถอดถอนอนุทินครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฟันธงว่าประยุทธ์พ้นเก้าอี้นายก ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 2564 ที่ห้องประชุมไทยไม่ทน สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม พีซทีวี รามอินทรา กลุ่มไทยไม่ทนโดยสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้เปิดเวทีอภิปรายออนไลน์ โดยในตอนหนึ่ง นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้กล่าวว่า สถานการณ์ปัจจุบันนี้ขณะที่ทุกคนมีความทุกข์จากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมล้มเหลวโดยสิ้นเชิงทุกด้าน เรื่องที่หนักที่สุดก็คือเรื่องโควิด-19 โดยเมื่อวานที่ผมได้อภิปรายว่าอาจจะมีการยุบสภานั้น วันนี้พบว่าการเริ่มต้นมีการขยับจากกรณีการร่วมลงชื่อใน Facebook Fanpage หมอไม่ทน เพื่อขับไล่นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นผมเชื่อว่านายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยถ้าไม่อยากถูกถีบออกมา ก็ต้องตัดสินใจลาออกเสียเองผมเคยทำนายว่ารัฐมนตรีบางคนที่ถูกอภิปรายนั้นจะต้องเกิดเรื่องและพ้นจากตำแหน่งก็ไม่พลาดในทางการเมืองก็เช่นกันว่าต้องการเขี่ยสองพรรคการเมืองนี้ออกไปซะก่อน แล้วปรับทีมเศรษฐกิจโดยนำนายธนาคารอดีตเจ้าของจนกระทั่งเหลือหุ้นของตนเองนั้นเป็นหลักหนึ่งและหลักสองซึ่งจะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจหลังจากนั้นก็จะมีการยุบสภา นายจตุพรกล่าวต่อว่าการเข้าชื่อ 80,000 รายชื่ออย่างรวดเร็วนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นแต่ถามว่าจะเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาชาติหรือไม่เพราะทางออกเช่นนี้เป็นการยุบสภานี้เพื่อสืบทอดอำนาจกัน นักการเมืองอาจจะมองว่าต้องรอพรบงบประมาณรายจ่ายปี 65 ก่อนแต่งบประมาณจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นไม่ได้มีปัญหาเพราะคนเหล่านี้คิดจะกลับมาเอาอำนาจต่อฉะนั้นงบประมาณปี 65 สามารถใช้ได้โดยอัตโนมัติและต้องกู้เหมือนทุกปีที่เคยบริหารประเทศมา ในขณะที่ประชาชนประสบวิกฤตโควิดมีมาตรการบังคับเรื่องสิทธิเสรีภาพแต่ไร้เรื่องการเยียวยาโดยสิ้นเชิงนับตั้งแต่การยึดอำนาจมาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 57 ที่บอกว่าจะเข้ามาปราบโกง ต้องการจะปรับปฏิรูปประเทศแต่สุดท้ายวันใดที่พลเอกประยุทธ์หลุดพ้นจากอำนาจนี่จะเป็นรัฐบาลที่มีขยะซุกไว้ใต้พรมมากที่สุดนับตั้งแต่ประเทศนี้มีรัฐบาลมา กลไกต่างๆพิกลพิการทั้งสิ้นไม่ว่าจะองค์กรอิสระต่างๆเพราะเป็นคนจัดหามาเองทั้งนั้น นายจตุพรระบุด้วยว่าแม้บ้านเมืองจะมี2ระบบคือระบบเลือกตั้งให้เห็นว่าเป็นประชาธิปไตยแต่การบริหารประเทศเป็นเผด็จการทั้งสิ้นเพราะสุดท้ายแล้วเสียงของประชาชนไม่มีความหมายเพราะต้องไปสำเร็จที่กกต.ปปช.ในศาลรัฐธรรมนูญยังไม่นับกรรมการสิทธิที่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย สถานการณ์ขณะนี้พิสูจน์หลายกรณีถึงความด้อยของการบริหารเช่นกรณีที่พิมรี่พายที่ประกาศว่าหากใครเดือดร้อนให้แจ้งความจำนงแล้วจะส่งของเข้าไปช่วยนั้นปรากฏว่ามีคนร้องขอ 100,000 กว่าคนซึ่งก็จัดการเรียบร้อยแต่สายด่วนโทรศัพท์ของแต่ละหน่วยงานของรัฐบาลนั้นตัวเลขผู้ร้องขอไม่เท่าพิมรี่พาย แต่ก็ยังไม่มีปัญญาจัดการแล้วจะปล่อยให้คนอย่างพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศต่อไปได้อย่างไร การที่ไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉินความจริงแล้วเอาไว้ขู่คนทางการเมืองเท่านั้นคือเรื่องการชุมนุมซึ่งการใช้พรกฉุกเฉินเป็นการยึดอำนาจรัฐมนตรีต่างๆมาไว้ที่พลเอกประยุทธ์และสบค และไม่มีวี่แววว่าจะยกเลิกแม้ในวันที่ไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า100วันซึ่งในท้ายที่สุดจะเห็นได้ว่าพรกฉุกเฉินไม่สามารถใช้แก้ปัญหาโควิดได้เลยการที่เราเดินตามเกมของรัฐบาลว่าใช้พรกฉบับนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้แต่ผมเชื่อว่าจะใช้ได้แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นในขณะที่บ้านเมืองได้เห็นศักยภาพของผู้นำประเทศแล้วว่า ไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดได้อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์น่าจะไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายในเดือนพฤษภาคมเพราะสภาพภายในนั้นไม่มีใครไว้ใจกันแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ไม่คิดว่าจะมีใครไปไหนเพราะผลประโยชน์ในนั้นมันหอมหวานมากยิ่งคนไม่มีความสามารถหมดอำนาจแล้วจะเอาอะไรกิน ไร้ความสามารถทั้งคณะใส่หัวไปให้หมดเลยปล่อยให้คนเก่งๆเข้ามาทำงานแทนเถอะนะ ไล่มันทั้งรัฐบาลนั่นแหละค่ะแต่ละตัวไม่มีสมองบริหารไม่เป็นเห็นแก่พวกพ้องระบาดครั้งนี้เพราะพวกพ้องคนรวยพอรัฐมนตรีที่ไปเที่ยวจันไรจริงๆไล่ให้ตายเขาก็ไม่ออกถึงพวกเราทั้งประเทศไล่ก็ออกไม่ได้เชื่อเถอะ บริหารประเทศได้สุดยอดมากๆวัคซีนช้ายาบ้าเกลื่อน รัฐบาลชุดนี้ถนนคอนกรีตยังอายเลยครับ เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลบริหารล้มเหลวมา 6-7 ปีแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ คงไม่มีใครไว้วางใจให้อยู่ต่อไปได้อีกแล้วลาออกเถอะครับ อยากรู้ว่าคนที่รักเชียร์ตูบเชียร์อนุทินยังคิดเหมือนเดิมไหมยิ่งเห็นอะไรที่ชัดเจนในประเทศไทยตอนนี้คือทุกอย่างมันชัดเจนมากๆแก้ไขอะไรไม่ได้เลยไม่ได้สักอย่างจริงๆนะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดมติชนและบางกอกทูเดย์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี